สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่าวันนี้นะ วันนี้จะมา ผัดกะเพรากุ้ง แบบบ้านๆให้ เพื่อนๆรับชมรับชิมไปด้วยกันนะครับผม มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลย อันดับแรกก็ ตำพริกตำกระเทียมก่อนนะครับผม ถ้าจะให้อร่อยนะเครื่องต้องถึง เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันบ้างก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้นะครับ กุ้งสดๆเลย เอ่อโลละหนึ่งร้อยสามสิบบาทอันนี้ซื้อมาครึ่งโล อันนี้เอาหัวออกแล้วก็เอาไส้เอาเปลือกเอาอะไรออกหมดแล้วกุ้งสดๆเลยนะครับ แล้วก็ใบกะเพราเนี่ย เป็นไปได้เนี่ยให้เอาเป็นกะเพราบ้านนะ มันจะหอมมากกะเพราใบเล็กๆอันนี้เรียกว่ากะเพรา ก้านแดง ครับ อันนี้หอมมาก กลิ่นหอมมากเลยนะครับ ใส่กระเทียมลงไปผมจะใส่ประมาณสักสามกลีบนะฮะ ใส่เยอะหอมเยอะ ใส่กระเทียมเข้าไป ใส่กระเทียมเข้าไปตำไปก่อน เดี๋ยวหาอะไรมาลองก่อนเดี๋ยวข้างห้องแม่งโวยวาย ตำเข้าไปโขลกเข้าไปนะฮะแล้วก็ เนี่ยนะครับ อันนี้เราต้องใส่พริกไทยไปด้วย อร่อยแน่นอนถ้าใส่พริกไทยไป มันรสชาติมันจะ กะเพรานี่ก็เผ็ดอยู่แล้วพริกก็เผ็ดอยู่แล้วกระเทียมเผ็ดอยู่แล้ว แล้วก็เรามาใส่พริกไทย ลงไปด้วยนะครับเพื่อความจัดจ้านของรสชาติ ใส่นับเอาเลยกะกะเอาก็ได้ประมาณสักสิบเม็ด ของไร่ทิพย์ ใส่ไปเลย แล้วก็ ยังไม่จบยังไม่จบ เราต้องใส่พริกไทย อันนี้ไปด้วย ใส่ไปทั้งสองแบบอะครับ ประมาณนี้ สิบเม็ดสิบเม็ดประมาณสักยี่สิบเม็ด จากนั้นเราก็ ส่วนประกอบอย่างอื่นก็เดี๋ยวบอกก่อนนะฮะ อันนี้ซอสน้ำมันหอย อ่า ซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสถั่วเหลือง อันนี้ต้องต้องต้องมีนะฮะ แล้วก็ น้ำตาลจริงๆไม่ ไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่สักนิดนึง เพื่อความกลมกล่อมแล้วก็มี รสดี อันนี้ผงชูรสใส่ไปนิดเดียวนะ โอเคจากนั้นเรามาตำก่อน ตำให้มันละเอียดไปเลยนะฮะ กระเทียมนี่ก็ต้องให้ละเอียดเลย จากนั้นเราก็เตรียม อันนี้ไว้นะฮะพริกขี้หนู เขียว ใส่เข้าไป ตำ โขลกให้มันละเอียดเลยนะครับ ต่อด้วย ถ้าใส่พริกเขียวแล้ว ยังไม่จบนะครับเพื่อนๆต้องใส่พริกแดงเอ้ยพริกแห้งไปด้วยครับงั้นมันจะไม่อร่อยมันจะไม่จัดจ้าน อ่า ต้องดูปริมาณกุ้งด้วย กุ้งครึ่งโลก็น่าจะประมาณสัก ยี่สิบตัว ยี่สิบห้าตัวไม่เกินนั้น ใส่พริกแห้งเข้าไปอันนี้เอามาจากชัยนาท ขึ้นชื่อว่าเผ็ดมากเลย แล้วก็มาตำให้มันแบบละเอียด เข้ากัน ไปหยิบเกลือมาหน่อย โรยเกลือนิดนึงให้มันละเอียดง่าย โอเค ตำต่อไปเรื่อยๆถ้าจะให้ให้มัน หอม เครื่องเทศเราต้องใส่ดอกกะเพราไปด้วยนะ อันนี้เรียกว่ากะเพรา กะเพราขาว อันนี้เรียกว่ากะเพราก้านแดง อันนี้ปลูกไว้หลังห้องนะฮะอันนี้ซื้อมาจากตลาดอันนี้ ซื้อมาสองกรัมสิบบาทกรัมละห้าบาทนะฮะอันนี้คือดอกกะเพราหลังห้อง ใส่เข้าไปเลยตำอีกรอบนึง สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าต่อไปก็เริ่ม ผัดกะเพราได้แล้วนะครับ อันดับแรกก็จุดแก๊สก่อน โอเค นี่นะครับ ต้องเอาให้น้ำ ในกระทะที่เราล้างมาให้มันแห้งให้หมดก่อนนะฮะ ค่อยใส่น้ำมันลงไป โอเคแห้งแล้ว เราก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับน้ำมันพืช ไม่ต้องใส่เยอะนะฮะเดี๋ยวอ้วน น้ำมันกินเยอะมันอ้วน เบาไฟหน่อยก็ดี รู้สึกว่าไฟแรงไป จากนั้น โอมมานี่ไป โอม เร็วๆ ตักพริกมาใส่เลย ตักพริกมาใส่แล้วก็เอาใส่ให้หมดปุ๊บแล้วก็ค่อยเอาน้ำใส่เข้าไปข้างในนิดนึง นี่นะฮะเครื่องแกงที่เราโขลกเมื่อกี้ อื้อหือกลิ่นมาแล้วครับกลิ่นมาแล้ว นี่ขูดออกให้หมดเลย เดี๋ยวไฟเดี๋ยวค่อยเร่งทีเดียวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่ไงน้ำน่ะ
ไม่ตอนนี้เอา
ไม่ต้องเทไว้ก่อน เดี๋ยวใส่ทีหลัง โอเคปิดฝาเอาไปเลย เอ่อ เริ่มแล้วนะครับผม พอมันเริ่มเริ่ม กลิ่นปั๊บแล้วก็ใส่ไปเลย อันนี้ซอสหอย ใส่ไปเลยประมาณสัก สอง สองถึงสามช้อนข้าวอะครับ มันจะไหม้ละเดี๋ยวเทไปเลยดีกว่า เครื่องมันยังอยู่ จากนั้นเราก็ผัดก่อน ผัดก่อนปั๊บแล้วก็เราก็ ใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไปโอม โอม เอา ซอสฝาเขียวมาเปิดมา ใส่ซอสฝาเขียวลงไป พอ รสดี ช้อน รสดีใส่ประมาณนี้นะครับไม่ต้องใส่เยอะ ผงชูรส ผงชูรสก็ปริมาณเท่ากัน แล้วต่อไปเอาน้ำตาลมา เอาให้มัน เรียกว่า หวานมันเผ็ด ใส่เข้าไป โอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผัด ผัดให้เครื่องมันเข้ากันก่อน เร่งไฟ อืมหอมแล้ว หอมมาก แล้วก็พระเอกของงานต่อไปก็ ใส่กุ้งลงไป กุ้ง โลละหนึ่งร้อยสามสิบบาท ซื้อมาครึ่งโล
ครึ่งโลร้อย
ครึ่งโลร้อยสามสิบ โลหนึ่งร้อย
สอง
สองร้อยหกสิบบาท ไว้ก่อนสักครู่นะฮะ ให้มันเปลี่ยนสีก่อน เร่งไฟนิดหน่อย ร้อนนิดนึง แห้งไปนะฮะ เติมน้ำไปหน่อย
พอแล้วเดี๋ยวขึ้นกัน
ดูทรงแล้วน่าจะเผ็ดน่าดูแล้วเนี่ย ใส่กะเพราไป
เอาไปไหม
ไปเตรียมจาน ไม่มีจานใบขาวอ่ะ
ไม่มี
จานใบขาวจะน่ากินกว่า กลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้ว ไม่อร่อยให้เตะปาก เตะปากผู้ช่วย โอ้ที่สุดแล้วครับ มื้อนี้ ลงทุนไม่ถึงสองร้อยแต่ว่า มันได้เรื่องของความ อร่อยซึ่งเราไปกินตามร้านค้า มันอาจจะไม่อร่อยอย่างนี้ก็ได้เหมือนที่เราทำอะครับ โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็ ตักใส่จาน ผมมาช่วยถือจานแป๊บนึง จะคลุกข้าวเหรอ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเปิดแอร์เลยร้อน หน้าตาก็จะประมาณนี้ ครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับผม อันนี้คือข้าวสวยร้อนๆ ข้าวหอมมะลิจากบ้านนะครับ นี่นะครับหน้าตาของผัดกะเพรากุ้ง หน้าตาก็จะประมาณนี้ เข้มข้นแต่ว่าเดี๋ยวจะลองมาชิมก่อนนะครับว่ารสชาติ จะจัดจ้าน เป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆลองไปทำกันได้นะครับผม รับรองว่าสูตรนี้ แม่ค้าบางร้านเขาไม่ได้มา พิถีพิถันใส่ใจขนาดนี้ แต่ว่าเรานี่ก็คือแบบที่สุดแล้วครับผม เป็นอาหารแบบบ้านๆนะครับแต่ว่าทำให้แบบ ขึ้น บนภัตตาคารได้นะครับอาหารไทยแล้วก็ตัวนี้ก็ ไข่ ตุ๋น อันนี้มาดับเผ็ดนะฮะ จริงๆน่าจะมีแกง แกงจืดนะ มาเดี๋ยวเรามาลองชิมคำแรกเลย เอาเลย กุ้งตัวโตๆ เอาน้ำมาใส่หน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะลองเอาใบกะเพรามาใส่ว่ามัน รสชาติเป็นยังไงบ้าง มาลองคำแรกกันเลยครับ คำโตๆเลย อืม มันคือที่สุดเลยอ่ะ อร่อยมาก อร่อย อร่อย กุ้งเอาตัวละคำไป กุ้งเนี่ยถ้าเราผัดนานไปอ่ะ มันจะ หดแล้วก็เหนียว อันนี้คือสุกพอดีนะครับ กะเพราใส่เยอะๆ แต่เผ็ดจริงครับ ใส่น้ำไปด้วย แล้วก็คำใหญ่ๆเลยนะฮะ เอาข้าวมาโปะหน้า ครับ อืม อร่อย อร่อย ไข่ตุ๋น อืม โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวถ้า ทำเมนูอะไรหรือว่า ไปกินที่ไหนเดี๋ยวเราจะลงคลิปไปด้วยนะครับผม ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนพพรพาชิมครับผม สวัสดีครับ